ยินดีต้อนรับ ท่านผู้อำนวยการเริงชัย ปรังเจ๊ะ ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติครอบครัว นายเริงชัย ปรังเจ๊ะ เกิดเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ภูมิลำเนาเดิม ตำบลปะเหลียน อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง สถานภาพ สมรสกับนางรัตนา ปรังเจ๊ะ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนคุรุชนพัฒนา มีบุตรหนึ่งคน คือ เด็กชายรณกร ปรังเจ๊ะ ศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ประวัติการศึกษา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ระดับประถมศึกษาโรงเรียนบ้านลำแคลง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก โรงเรียนวิเชียรมาตุ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย สถาบันราชภัฏสุราษฎร์ธานี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านอัยเยง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านแหร พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านปาดาฮัน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านลิมุต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมพัฒนวิทย์ และปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบห้า ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดนครศรีธรรมราช รางวัลเหรียญทองระดับชาติ แข่งขันร้องเพลงไทยลูกกรุง ประเภทชาย ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลเหรียญเงินระดับชาติ แข่งขันร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทหญิง ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลเหรียญเงินระดับชาติ แข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ม สี่ ถึง ม หก รางวัลเหรียญทองแดงระดับชาติ แข่งขันสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม นักเรียนเป็นตัวแทนจังหวัดยะลาในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ โซนภาคใต้ รักบี้จังหวัดสตูล พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตริตาภรณ์มงกุฎไทย ชั้นตริตาภรณ์ช้างเผือก และชั้นทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย ท่านผู้อำนวยการเริงชัย ปรังเจ๊ะ มีความมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนและพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงสองให้ก้าวไกลต่อไป